เออว่างให้มันลอยมา นี่ว่างนี่แล้วนี่ นี่ละนี่ มันบ่ได้ให้มันกินอาทิตย์หนึงล่ะ ปกตินี่มันมาทารวด
เห็นคนนี่มาท่าเลยแมันบ่ ได้กินง่ายบ่เนี่ย
มันหนาวแล้วครับวงมัน
ปลาปลาพิลึกแท้ปื้
ในน้ำบ่ปลาเพิ่นกับปลาโตแหผู้ใดมันผู้นั้นละได้
ฮะ
ตัวใหญ่มั้ยอุ้ยนั่นตัวนึงมาแล้ว
ถ่ายไว้ให้อีโพอยู่นี่
เข้าตาฟังเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวจากไหนก่อนให้มันมาก่อน ให้มันมาก่อน มันมันพอได้เกลือมันอาทิตย์หนึง
โอ้มันก็หิวแล้วบัดนี้ก็เลย
สาวกำลัง
เจ็บหู
อ้าวได้เลิกแล้วบาด
สองสาม
สองสาม โอ้ยเจ๋ว่าลงเด้อบาด
ลงแน่นอนเจ้า
แน่นอน
เรียกแล้ว
งุมไหมปลางุม
ขึ้นออกไปยัง
เออนี่
เอาเอาเอาเก่าเขาอีกครับ
แบบปืนวะ เข้าไปอย่าง
เป็นไทย ผู้ไทยนี่
ปั๊ม สำหรับห้องส่วนตัว
เราก็จะปิดตาไว้
คืออย่างไรแก่เนาะ
ตัวใหญ่
ชุดอาบน้ำมาเว้ย
ใหญ่นี่ก็ใหญ่นี่อยู่ในแหนี่
มันขนาดเลย
โอ้มันอยู่คุณเว้ยไหม โอ้ย
มาเลยใกล้เข้ามาเลย
มาแล้วหนึ่งลาย พอสามนิ้วนี่นะ
ไม่ได้กับพ่อใหญ่ไม่มุดเอาเข่าที่ดังมุดเด้อบัดเอาที่ดัง
โอ้ได้พูดออกวันเนี่ย
ว่านว่านว่านมือ
โทษเดียวพูดแล้วเนี่ย
เฮ้ยลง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  ลงน้ำลงน้ำ
ถ้าบ่ถ้าบ่เคยลงก็
เอาดิมันคือ คืองามเท่านี้ปลาตัวนี้
ยับออได้ทางหลัง
เหลือ มันง่ายกว่านี้
มันชุดไหมบุ
ว้ายทำหดได้
เอาหมดได้
ได้หัน
มุดบ่ได้ได้ มันต้องเตะเอาได้ เอาพื้นบ่ไปเลย
ที่ลงกับเกรงใจอาจารย์ว่าเราเป็นเจ้าที่เราเคยลงไปแล้ว
โอ้ย
ยังบอกอยู่มันก็
แสดงว่าคนว่านี่ฮันบ่มีการอันหมอเบิ่งเลย
โอ้ ยครับผู้ใด
ว่าตาครับ
แห่ขึ้นไปเลย
เพื่อได้แห่
สองสาม
โอ้ย แต่ปลาหน่อยมากเนาะ
โอ้ยตรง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 
เดี๋ยวจังหวัดไหมเอาไหม
เอากระมังใหญ่นะมาใส่ฟืม
ถูกประมาณแล้วฮะ
ลูกกระบะนะ